ค่อยสิใส่อันน่ะนั่นให้โอ้พี่เบิ่งดูนะพูดพี่นะเบิ่งดูมันจนป่งจน
ฮะ
นั่นนะ
อันนี้ก็แม่นเหรอ
ฮะ
อันนี้ก็แม่นข้าเหรอ
อันนั้นก็ค่า เบิ่งดูมัน โอ้บ้านใหญ่นี่เนี่ยมีหมดทุกอย่างเลย บ่มีแต่อย่างเดียวบ่มีแต่ผัว
บ่ต้องเอาก็ได้ดอกผัวนะ
ฮะ
บ่ต้องเอาก็ได้ดอกผัวนะ
เคยเอาเคยเอาแล้วนะอันนี้เรามัดไว้เห็นยังอันนี้นะ
เคยมีแล้ว ของบ่เคยมีก็อยากได้อยู่แต่ของเคยมีแล้วบ่อยากได้
ป้าแต่ว่าเรามา ฮะ เรามัดมันไว้เนี่ยมันก็สิตายดิมันมัน
เราเราต้องมัด
โชคมันดิเนี่ย
something อะไร right here
ต้องเอามันออก
เราต้องมัด something right here มัด something on it right here
ค่อยสิค่อยสิขุดเอา ต้นมัน
เนี่ย
หึ
จะเอานี้เอาต้นนี้นะเหรอ
แค่นี้ลูกมันเนี่ยอยู่เต็มหันเลยแต่ว่ามีสองต้นแล้วค่อยสิเอาค่อยสีกาให้ ค่อยสิเฮ็ดใส่คอนเทนเนอร์ให้
ใช่ นั่นน่ะ
คันว่ามันแล้วแต่ว่ามันอย่างอย่างน้อยอยู่มันสีเขียวจะเห็นแน่
ข้อยก็บ่เข้าใจอ่ะฮะ yeah
เห็นแน่เนี่ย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  baby เนี่ยนะ
yeah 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 yeah
แต่ว่ามันเป็นอย่างจังมันโบสีแดง
right 'Cause I I I have one at my dad's house นครคอนกระแดงคอนคอนกระเขียว
so วะ
อืม
แต่ว่าอันของค่อยมันสีเขียวมันต้นมันก็เขียวมันบ่
Yeah, that's the thing.
ต้นมันเขียวแล้วอันต้นเขียวนี่มันคือจะมาปิวมาอยู่ไกลแท้สนอกเนี่ย
แม่นมันไปเซิงก็ต้นที่เขียวนะหมอ
มันมี มันมีสองสามต้นเนี่ยมือหนึ่งสามสี่ต้นนี่สิ เก็บไว้ลองเบิ่งก่อนค่อยสิเอาไปไอ้นายนี่เราเอากระถงมาค่อยก็สิ เพาะมัน
พูดนะ
แต่ว่าพยานตะกุหลาบนี่แหล้วมันสี
พูดนะ
โอ้บักไอ้กุหลาบนี่มันตั้งบักนาว
เอ้ย มักนาวเพิ่น อันนั้นคือมันหน่วยใหญ่กันหมู่กันพวกแต่หน่วยเดียวเนี่ย
อันนี้มันมากหลายนะก็สิบ่ฮักอีกบ่เนี่ยปีนี้นะ
ฮักอีกแหละอุ้ยตาย
เฮ้ยเราเอาไปตัดมาก็สิซอยไม่ตัดเราป้าเดี๋ยว เฮ้ยโคลนแบบใดอันนี้นะ
เซย เซย
อันนี้นะ
โคลนก็ง่ายตัวนี้นะแต่โคลนง่ายเอ้ย
ที่ได้เสียมจะอยู่สิเลย
เข้ามา
ค่อยยันว่าอันอันนี้ปิวมานี่มันบ่แม่นใบตัวนี้ดอกเขาว่าใบตัวนี้นี่
ไม่อยาก จะว่าเนาะ
มันเขียว
เนี่ย มันเป็นอย่างจังสีเขียวค่อยก็บ่เข้าใจ
เฮ้ยเบิ่ง เฮ้ยเบิ่งเบิ่งดอก pomegranate I told you เดือนหน้าพอดีเลยเนี่ย
เดือน
งาม
เอาไปเดือนหน้าเขาไป
หน้า
ไปฟอร์มเขานะไปท่า
พอดียังมันออกดอกพอแหงมันจะออกมากแล้วนะ
เนี่ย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  this มึงน่ะ
เออ
เบิ่งเนี่ยค่ะ
มันงามขนาดเลย
ไม่ไม่ไม่
มันสิออกมากแล้วนะ
ไปนี่ไปนี่
มันงามก็ดีก็ได้
ค่อยถ่ายก่อนเจ้าแล้วเออ
เออ
โอ้ยตายเบิ่งไปอย่างโลนละ
เออเออโลดนะ
มันโลดแล้ว
ก็มากมันน่าจะมากมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย มากมันนะ
อ่าฮะ
โอ้มันเป็นจังซี่ติ
เออ pomegranate เฮ้ย
สีค่อยมักสีมัน
จังหวะจะให้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งมันโลนดูมักนาวเอาที่ไม่ได้กินหลายแล้วปีนี้นะแต่พอเฮ็ดจังได๋
บ่บ่ trim มันเล็กๆน้อยๆแด่
ต้องให้มันล่นคันจะคันมันบ่ล่นมันก็ฮักเด้อง่าเจ้าน่ะ
อันนี้ก็ trim แด่
yeah
จะได้มีตัดอันนั้นก็
พูดพูดนะ
หน่วยอันเดียวน่ะบักใหญ่อันเดียว
บ่มีค่อยสิซื้อมีตัดอันให้
จักมันออกมาเองมั้ง
โอ้ยจะแม่นมาหอมแต่แท้กุหลาบนะ
นี่ใหญ่อันเดียวเนี่ย เอามากินได้แค่อันเดียว
อืม โอ้ออกออกมาแล้วเฮ้ย
หน่วยเดียว
เห็นไหม
เออออกมาแล้ว
บ่แม่นออกพุ่นน่ะโตบักทอกำปั้นอยู่หั่นน่ะ
อันเดียว
กำปั้นเล็กน้อยหั่นน่ะ
เอ้ามันออกมาก่อนถึงแล้วนะ
ดกดกแต่อันนะ
ลูกนี้หอมดีเว้ย ปีนี้ นะ
you have to uh, basically ต้องเอาออกแด ให้มันโลนได้
เฮ้ย
because คำบนนั้นง่ายจะหักอีกแหละ
ที่มันมาหอมแต่แท้มันยังผ่านมันก็ยังหอมแต่แท้
อืมเนาะ
ก็ย่านว่าแนวนี้ก็สิเอา
ยังไม่ได้เฮ็ดค่อย
เพิ่นว่าบ้านนี้อันนะ มีหมดสุอย่างบ่มีแต่อย่างเดียว
หัว
ผัว อ่าฮะ เออ
ว่าสุดย
อันน่ะเอาเอาเอามีดมาตัดอันนี้ออก มาเลยยาย
You know what
Yeah.
คันมีผัวก็สิแปลนได้อยู่ดอกเจ้าว่าแน่
นี่นะ
โอ้ยสุว่า
บ่แปลนคือเก่าเอามันมายังซั่นบ่แปลนน่ะ
นี่นะ อันนี้เจ้าเจ้าเอาเอาเสือกมามัดมันออกดู
เปลี่ยนอยู่ เออค่อยเอา
ค่อยว่าเอามาเป็นคนเฮ็ดสวนก็ดีกันเด้
โอ้ย
เอาผัวผู้หนึ่งเฮ็ดสวนผัวผู้หนึ่งเฮ็ดละไง
รู้สึกว่าอะไร my landscaper มันว่าอัน
เออ
เออ
อัน maybe you find a, a good a husband you know he can take care all of this for you. I said no, maybe I find good job, then I don't need I pay the
Yeah. Yeah, you you need you need you need the chef, you need the uh, landscaper,
เออ อืม
and you need uh the uh หมู่หมู่นอนน้ำ They don't have to know each other though.
Shut up. ให้ให้มันอุ่น
เออ
อันนี้นะอันนี้ค่อยจะไปตัดที่มันแต่มันมันมันเกิดขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วค่อยปล่อยมัน
เออ ป้าที่โทษจังไม่ได้สั่งเพิ่นนี่นะ
มาพลับนั่นนะ
คือมันไม่มาหลายต้นแท้
อันนี้โอ้ยมักพามาแกรนนั้นค่อยตัดทิ่มใช่ไหมเนี่ยมันยาวออกมาแบบนี้มาเนี่ย
อ๋อเรามันก็
ค่อยตัดมันทิ่มมันเกิดมาเกิดมาคืนมาเนี่ย
แม่นวะ
เออ ค่อย
อันต้นแซบก็ตัดง่ามันเอาไปปลูกดูเฮานะ
แซ่บต่อกินจนมืนตาบ่ขึ้นแล้ว
โอ้แซบตัวแซบตัว อือฮะแซบตัว
ถ้ามือตาบ่ขึ้นโอ้บ่เอาแล้ว
อือฮะแซบตัว
แซ่บ
มันมือตาบ่ขึ้น
แซ่บ แซ่บกินจนมืนตาบ่ขึ้นแหละอืม
แซ่บคือกับอันมากของไอ้
บ่จักแม่นอีสั่งเพิ่นให้เขาตัวให้กินก็กิน
เนี่ยอันนี้นะเจ้าเปาไปไปไปปลูกต่อปะเนี่ยเฟิร์นนี่นะมันแตกออกมาเนี่ย
เลิก
ก็เอาเฟิร์นแนวตั้งนี่บ่คืนว่าเคยเอามาจากป่านั่นนะ
เอา
มาจะหาสิตาย
อันนี้เฟิร์นค่อยเอามาปลูกอันนี้มันออกมาเนี่ยเอาไปไหมแม่
วะ
อือฮึเอาไปขุดไปแม่
โอเค
มันแตกออกมานี่เนี่ยนี่มันแตกออกมา นี่เนี่ยขุดเอาไปเนี่ย เบิ่งมันแตกของค่อยมาออกมานะ
ให้เฮาอันเปิดว่าเจ้าไปหาคือจะสิหาเห็นหรือบ่เห็น
ขุดเอา หาบ่เห็น แจ็คเลยเข้าไปหาก่อน
ไปสิไปขุดตัวนั้นเอากระถงมายาย
ขุดเอาขุดเอาขุดเอา
เฮาสิคุกเอาไปปลูกเหรอเฮาสิขุดเอาไปกิน
เจ้าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วเขากำลังแต่เขา เบิกมือให้แล้วก็คือขุดเลยตัวเจ้าให้ขุดก็ก็ขุด
เอาอันต้นน้อยๆบ่ดีกว่าบ่ เขาสิเขาให้เฮาขุดไปคือเขาอยากให้เฮาไปคลีนบ้านให้เขา
เขาว่าให้
เออเออมาเทนกอยเดินให้เขาซะซะนะ
หอมเว้ยเฮ้ย หอมแท้ๆ
เออ ให้เอาใบมันไปห่ออัน
ห่อได้ห่อ
ข้าวนั้นกินคือกับอันนั้นนะเนาะ
ห่อได้อันนี้มันเป็น
ป้าติโต เกิดมาบ่เคยเห็นต้นข่า
แต่ว่า
แล้วก็จักข่าอีสัง คันว่าข่าแดงเหรอ ข้อยบ่เคยเห็นข่าแดงจักเทื่อเขาเห็นตั้งแต่ข่ามันเป็นสีขาว
จักเพิ่นเอามา
กับสีแบร
มันมีหลายค่า
Yeah.
อัน ค่าบ้านเฮาบ่พูดให้ลองเบิ่งแต่ว่า นี่มันจะตาย
มันให้เฮามาขุดเอา because มันให้เฮามาเฮ็ดสวนให้มัน clean สวนให้มัน <laughs>
คนเฮานี่
สลัดใส่เด้อยากได้ก็ขุดเอาเพิ่นว่า แล้วให้ไปขุดเอาอันพุ่นอ่ะมันแตกไปฮอดนอกพุ่น
อืม พูดใกล้บ้านดิ
เออ อันที่มันสิเข้าไปในบ้านเราพุ่นอันอยู่นอกๆนี่ก็ มา trim ให้เขาเนี่ย
This is uh โอ้ยจะมันมางามได้แท้เฮ้ย
อ่าฮะ
I I ต้องขุดเฮ้ย เขาให้ขุดแล้วก็ต้องขุดเฮ้ย
อืม คัน สลัด
อ่ะตายนี่เลย
เอา อันยังเอา
เราเห็นหน้าบ้านเจ้าหกมัดเนี่ยนะ
เฮ้ยใช่ไหม
เออนะเราไม่ได้มาแต่ขุดอย่างเดียวแล้วเรามา clean หน้าอีกนะ
Thank you
เออ thank you
มาช่วยกัน
แต่ค่อยคิดว่าเจ้าสลัดอยู่ดอกเอเอสะคอน
บ้าเลย
สลัดสลัดสลัดมามาขุดเอามาขุดเอาเราขุดเอาไกลๆพุ่น
ลาดเลยเอาแต่ขนาด เออ เอา
มันมันเป็นอย่างมาเสียอยู่อี
<laughs> มันแล่นมาพุ่น
มันออกมันแล่นนอกได้มันแล่นนอกเขาไม่ได้ไปปลุกเลยมันแล่นออกไปเองมัน
เราขุดนี่มันก็ออกนอกอันขุดปกไม้นี่ละสนะ
ขุดขุด มีตั้งบักหลายแล้วบ่เป็นอย่างดอกขุดรถ
มันแล่นออกไปเองมันเล่นน่ะ
บ่ดอกไม้ต้นไม้นี่เจ้าเนี่ย
ดอกไม้นี่นะ
ฮะ
ต้นไม้เจ้านี่นะ
ปัดออกก็ได้กับพี่
เบิ่งมันมาซี
อันอัน what is it
เข้าอย่างนี้มันสิเบิ่งมันอยู่ฮอตในเหือนพุ่นนะ
อีหลีเหรอ
เออ
Oh shit really You know I've been lazy I don't want to do anything
เออ เอออย่าเว้าแหงไหล lazy นะ
เออ กูบ่เฮ็ดอีหลีเด้
มันจะเข้ากอง
ค่อยบ่เฮ็ดอีหลีเด้
That's why มันมัน specialize คนละอย่าง จะต้องไปหาเอาคนสวนมา อืม side track เลยนะไม่เท่านี้นะ
มามาป้าขุดเอาพี่นะ
เจ้ามาเอาอย่างให้แม่เจ้านะได้มาแล้วบ่
โอ้ ได้ละโอ้
เออ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้จะอบนั่นก่อน
จะได้ไปเอาเสียบมันได้เหรอ
เออได้ละนี่นี่นี่เอาขุดเอา
ถ้าจะว่าโอ้ให้มันติดอยู่เหือนพุ่น
อันนี้ก็นั่นมันเยี่ยขุดไปเลยบ่ค่อยบ่เสียดายดอก
บ่เป็นอย่างหรอกเออ
แม่เนาะ
เอออันอันนี้นะพวกนี้นะเออ
เอาไปใส่นำกันเรา
เจ้าของบ้านเก่าเขามาปลูกไว้
ระวังค่าเฮาสิเป็นค่าเบื่อเด้
บ้าเลย
พักนี่มันเบื่อนะ
อันนั้นนี่นี่นะ
นี่เบิ่ง เบิ่งอันนี้มันป่งลูกมัน
เจ้าสาวเนี่ยเอาข้าวอันนั้นข้าวนะ
อันนี้ก็ค่าแต่มันมัน
บ่อ๋อ
นี่ก็ฆ่านี่คือกัน
มันมันเด้งมา
อันนั้นบ่แม่นอันนั้นต้นไม้นั่นเนาะเออ
โนฆ่าเมื่อท่านแหละ
อันนี้อันนี้ก็ค่าคือกัน
เออ
เราตัดออกแต่ว่า
ปาโท
ฆ่าเมื่อท่านแหละ
เอาเอาอันต้นเขียวๆนะสิไปเอาอย่างต้นตายๆนะ
เออ
มันก็ไม่ได้ตายเฮ้ย
จะไปยังต้นตายๆนะ
โอ้เจ้าสาวข้า
อันนี้ อ้าเขาว่าเอาอันของใกล้เหือนนี่แหละ
ได้เงินขุดออกนี่นี่นี่
นั่นแหละ
ดอกเอาพอเอาดอก
เขาให้เขาให้เขาให้เอาฮะ
ดอน นี่น่ะเห็นนี่น่ะมันออกมาเห็นนี่น่ะเบื้องนี่น่ะ
อันนี้ยังไม่ยังไม่ยัง
มันมันเดออกมาซีมาคน
มันได้ออกมาเลยเห็นนี่น่ะเบื้องนี่
มันซีกระเดกระเดเลยเนาะ
อือฮะ
อืม
ปาดที่โทให้มันแล่นให้ให้ค่านี่เลย
อือฮะมันแล่นอือฮะมันแล่นเห็นนี่น่ะ
แล่นตัวนั่นมัน invasive
เบื้องนี่น่ะ
เจ้ามี basement นะ บ่มีอ่ะ
มี cross space นะ
เออ
นี่น่ะค่อยบ่อยาก
โอ้ย แม่นเหรอแม่นข้าเหรอ
โอ้อันนี้มันตายไปแล้วเฮ้ย
เขาว่าบ่แม่นข้ายายโอ้แม่โอ้ยมันเน่าแล้ว
ฆ่าอะไร
กล้าแหละ
ฉันเอาออกซะฉัน
มันเน่าแล้วมันใกล้น้ำหลายผมได้น้ำหลายคนเลยนะ เอาตัวพี่พี่เกิดใหม่พี่
เอาเด็ดออกให้
เขาไม่อยากได้ดอกพวกอันนี้นะเห็นไหมนะ
มา
มันค่อยฟัน
ดอกสีขาวไหมเนี่ย
ค่อยปาดนะค่อยปาดทิ่มหลายเทื่อแล้วมันเกิดมาเองอีก
อืม
ของบอกล้าน่ะก็เกิดเอง
ของโบกานี่นะ ที่ไผ่เรางามไม่ได้งามค่อยจะหน่อย
เขางามเจ้าบ่งาม
อืม
บอ
ดอกสีขาวงาม
พี่นะอู้ทนพี่นะพี่นะออกมายดนอกขึ้นนอกไม้นี่แฮะ
จักแล้วเราก็ว่าเจ้าให้เอาใกล้ๆบ้านเราก็เอาใกล้ๆบ้านตัวมันเน่ามาเลยเฮ้ย
บอพูดแน่ เน่าเพราะว่ามันใกล้นะมันไม่ตายดอก จะไปปล่อยมันแห้งเหมือนกันกลับมาคืนนั่นแหละ
แม่นเหรอเฮ้ยมันแม่นดอกไม้นี่เหรอ
อือฮะ
อันนี้มันอันนี้ มันเกิด
มันบ่แม่นดอกไม้เหรอเอ้ยทน
ฮะ
บอนั่นแหละ
อย่าไปเอาอย่าไปเอาอันตายๆเอ้ยทนเอาเนี่ยอันเขียวๆเล่นๆนี่
พี่พี่พี่ไปขุดเอาพี่
บอกว่าก็ขุดออกไง
ขุดออกเถอะเออขุดออกซะ
ไอ้มันก็ดีอย่างหนึ่งด้วยเหรออันนี้มันเออ
โอ้เพิ่นให้มาขุดเอาอยู่บนนี้โอ้สลัด
เออ ขุดตัวนี้ออกให้อันหนึ่งอีกเนาะ
อือฮะ
อืม
มาขุดออก
โอ้ตัวมันมางามแต่แท้เลย
เอออยากได้ของเขาเขาก็ต้องคลีนให้เขาก่อน
ตัวนี้ตัว
Shut up.
หาทางรอบเอา
เออสลัด
เออนั่นนะ
เจ้าค่อยเจ้าว่าค่อยบ่ฮู้บ่ว่าเจ้าสลัด
อืม
โตคนเดียวที่กินมุดบ่ไปเบิ้งไปเบิ้ง
อืม โอ้ยแสดงว่า
อุ้ยแดง
พี่นะ
หัวซ้ำ
อีหลี
อีแน่
อ่าแดงจึงครึ่ง
เออ เออเนี่ยนะค่านะค่าดูเนี่ย
โอ้ยชอบโปรตีนก่อน
โอ้ยแหลมเป็ดเจ็ดปันกับของนั่นนะ
อือฮึ โอ้โหเฮ้ย
เอาตัวนี้ขึ้นนะ
ค่าเป็นแบบนี้เหรอ
คันบคุดมันออกนี่มันมันมันลามดิอันนี้นะ
เจ้าเจ้าปลูกจักปีแล้วเจ้าคือยังจะหาเห็นค่า
เอา ปลูกกับมันสามสี่สามสี่ปี
ขุดขุดออกให้หมดขอให้อันขุดเอาใกล้ๆบ้านเขาออก
เนี่ยออก เออ
เออคุณออก นะ
ขุดออกก็ขุด
อืมนะ
อือฮะ
นี่มันกำลังจะออกลูก
เออ
เจ้าเพื่อเจ้าสิไปฮอดบ้านเจ้าก็เมื่อยแล้วเจ้าก็ไปนอน
นะ
ไม่ต้องนอน
โอ้มันสำคัญ
ไปอาบน้ำแล้วก็นอนแหละอืม
ดินดีเว้ย
อืม ค่อยค่อยก็ว่าดีเพราะว่าคันแข็งก็นี่เฮาเฮ็ดบ่ไหวดอก
ดินเขานั้น
โอ้ยดินนี่อ่อนดีขนาด
อือ
เขายังคิดว่าเขาจะปลูกอย่างไรเขายังไม่รู้
เจ้าเห็ดอันน่ะ
ฮะ
อ่า you you need to do a อย่างอันน่ะ raise มันมี garden line หน่อยหนึ่ง
โอเค
อุ้ย
อืม
พูดนะ
อุ้ยข่าอีสั่งแก้วนี่นะเฮ้ย
ผ้าแดง
บ่ใครมีหัวเฮ้ย
มันแหลมแปดเจ็ดเนี่ยปันก็นอเขานี่
หัวลูกเดียว ว้าวเนี่ยมันอันนี้มันยังไม่เป็นอันนั้นนี่เนี่ยมันยังไม่เข้าหัว
ยังบ่เต็มหัว
เออ
เออฮะ นี่ค่าแดงนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย
หัวมันคือบ่ใคร
กินได้แล้วนะ
มันเป็นค่าอ่อนให้ค่าแข็ง เออเนาะมันเป็นจังซี่เนาะเนาะ
ค่าแดงอันนี้
เพื่อสิได้กินมันสิบ่ห้าหกปีพุ่นบ่ซั่นน่ะคันมันบ่เป็นนอแล้วนะ
เนี่ยน้องของเขาออกมาหลายเลย
maybe รอไปอยู่ลุงมั้ง
เนาะมันบ่เห็นนั่นเลย
อันอันแหงเด้อค่านี่นะแหงเด้อแหงเขาค่าข่าวเด้
วะ
อือฮะ
แล้วเฮาเฮา
โอ้ยมันอยู่ลุ่มพุ่นเอ้ยทน สิลง ไป
ก็บ่อยากเสียบมันนี่แหละ
คนอื่นเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่งอยู่ออฟฟิศไอ้ห่าเฮามาขุดดินขุดอันนั้น ปานกับคนบ่มีเวียกมีหยังเฮ็ดเอ้ย
อ่ะอ่ะ
อ่ามาเฮ็ดสวนซอยสะคอน
โอ้ยเย็นแล้วได้เย็นแล้วอื้ออื้ออื้ออันนี้คันบกคุดออกเราสิคุดนั้นซื่อเดี๋ยวก็จะก็สิเหยียบมัน
อืม อืมเออ
อืม เฮ้ยหัวมันเป็นแบบนี้เนาะเนาะ
อือฮึ
ไม่ใช่มีหัวแต่มันจะหายจากเจ้าเพราะว่าอย่างไร
มันก็ปานนั่นแหละ
อ๋อทีนี้ตัวนี้อีกสิ
อืมอันนั้นจังหาป้งคันเป็นหน่อไม้ก็สิแซ่บอยู่ดอก
เอออันเบอร์ขอเอาไปอันเอาเป็นเอ่อกินกับผักเลยเออมันต้องมีสองคนมาถึงนะ
อืมเนาะ เออ
อืม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เออทางงัดทางงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่แล้วเนี่ยทางแล้วก็งัดเนี่ย
เออ
หนึ่งสองสามงัดแบบนี้งัดงัดงัด
อืมเจ้าทั้งบ่เลิกเจ้าต้องทั้งให้มันเลิกเลิก้
โอ ยทางเลิกแล้วมันสิซอด
เอ้ย
เออหนึ่งสองสาม
เอ้ยตาย
โอ้
ป้าติโท
ทางดึงทางดึงอันนี้
โอ้โห
เอออันนี้มันจะแก
มันไปหามันไปคาดมันไปคาด
โอ้ยมันมันมันเด้ของห้องวัดเด้คุยมันออกมานะ
คาด มันคาด มันคาดเจ้าไปคาดขามัน
มาแล้วมันก็ต้องมัน
ไปเฮ็ดคดคาดซ้ำ
ก็งัดเข้าไป
โอ้ยป้าติโทเธอหนึ่งเธอหนึ่งนะเฮ้ย
โอ้
พอแล้วเนาะเนาะเอาออกข้างหลังบ้านให้เขา
โอ้ย เอายังเอาอีกอันนึงอีกอันนึงตายแล้วทีนี้
อันนี้ เอาจนหมดเลยเนาะ
มันก็ได้คุดเลยนะเดี๋ยวมันไม่มีหัวดีนั่นหวะเนาะมันแค่แต่นั่นซื่อโซของค่อยผัดมีหัวเด้
เออ มันเป็นคือกับอัน
คือกันนี่แหละต้นคือกันที่แหละ
really
เออเพราะว่าของค่อยมันใส่คุ
เออโอ้
ถ้าแต่มันอันของค่อยหันค่าสีเขียวหันสีเหลืองหันแหละ
ที่ธรรมดาธรรมดา
อ่าสีธรรมดาที่เรากินนี่แหละอันนี้คือสิกินต้นมันหันกินชูดหันนะ
yeah
เดี๋ยวสู้บ่ไหวนี่ค่ะจังไงโอ้ไหวอยู่นี่นะ
โอ้โหพนะหัวมันนะที่ข่าวนี่คือมัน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 แค่มัน
โอ้ย
เดี๋ยว
งัดมันจนตดแตกตดแตก
กันกันอีกไม่ไม่กันกันนะ
มันก็ออก มันก็ว่าปดเป็ดปดเป็ดปด มันออกเงียบๆ
ค่อย
มันบอก
ค่อยค่อยหัว
มันบอกมาโอ้ยได้ก็ลองเอาเมียโอ้ยตาย
ค่อยก็ได้ ก็ได้
โอ้
หักซ้ำอืม
ย โอ้ยตาย
เออ
อันนี้เจ้าก็ได้นะ โอ้ยทางงัดทางงัด
หักซ้ำ
ได้บ่
ก็จะไปเบื้องนั้น
โอ้ย หักซ้ำเสียมหักซ้ำ
โอ้ ทางไปทาง
โอ้ยอันเสียงเสียมหักหัก
เออมันเขกหมดแล้วประเทศ
โอ้ย
ตายให้บุญนะ
เพื่อแตกเลยวันนี้ โอ้ยการทางงัดทางงัดนี่ แม่นแล้ว
แล้ว
บ่งัดซื่อๆแล้วมัน
โอ้ยตาย
เออ
โอ้ยโอ้ยตาย
มันมัดสาวแล้ว
โหดจะแม่น
มัน มันมัน
โอ้ยตาย
มันมัดละ
โอ้ยตาย
โทษเด้อ
โอ้ย
แต่มันก็มาเงียบๆอยู่ดอกแต่ว่า
มาเงียบๆปกติบ่ได้กินบ่
มันก็ว่าโอ้ยตาย
บ่ได้กินดอกคันเราบ่ว่าให้เฮาฟังเฮาก็บ่ฮู้ดอก
ฮะ
เออตาย โอ้ย
เอาก็ให้กันทั้งงัดทั้งงัดกันเข้าไป งัดมันเลยตัว
เออได้แล้วได้แล้วโอ้ยได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว
โอ้ยตายโอ้ยตายเบิ่งหัวบักใหญ่เลยบัดนี้
ตาวัด เออ
ค่อยว่าค่อยว่าอัน โอ้ป้านี่เด้อเด้อข่าแดง แหลมเป็ดเจ็ดมันก็นอน
ข้างหัวแดง ร้านทิ้งเต็กกับทีเดียว
เฮาเว้าแต่เฮาตัว
โอ้ย
ค่อยคัน อีตาเท่านั้นเราเว้าอยู่วัดอบอลโยเขาก็ยังบีบให้เราเลย
เออ
เออ เออ
เราก็ลืมแล้วเนาะโอ้ยหากินหัวมึง
เออ เออ นี่เขาใส่ให้มาคุดค่า แต่ที่แท้จริงอีหลีหรอ <laughs> เขาลอกไส้เฮา <laughs> เขาลอกไส้เฮา
เขาลอกถึงเป็นๆเลย
อยากได้ค่าก็ไปขุดรถเพิ่นว่าไปขุดเอา แล้วเวลาลงมาสิขุดแล้วเอาใกล้ๆฝาเหือนนั่นเด้ออันที่มันแตกไปนอกกัน
โอ
<laughs> ไผว่าเฮาบ่ฮู้ทันฮู้ทัน
้ ใส่สมองขนาดเลย
เออฮู้ทัน แต่เฮาอยากได้ค่าเฮาก็บ่ว่าหยัง
เฮ้ยมันมีดอกเด้
เออ
มันมีดอกเด้
งามพอดีน่ะ
เออเหอะ
<sighs> You know what? This is a beautiful house, beautiful energy.
Yeah.
Yeah. ปลูกอีหยังก็งอกก็งาม you know? Yeah.
เออตอนมันอยู่มันบ่มีอย่างนั้นมันตายแห้งแล้งหมดเลย
Yeah.
แค่
Well, you know บางทีคนเฮากลับมาใหม่มันก็อาจจะมีนิสัยเปลี่ยนแปลง you know?
โอ้ยสมองสนามแบบนี้ก็แบบนั้นเลยเฮ้ยผู้ชาย
เออเฮาก็ปลอบใจโตเนาะบางเทื่อโตอยากได้เขาคืน
เออบอกว่า เขาเขาบ่ว่าอย่างดอก
<laughs> บางเทื่ออยากได้เขาคืนบางเทื่อปากกับใจมันบ่ตรงกัน
สิเอาก็เอาซะ
โอ้ยปากเขานี่ก็ใส่มาตกกันแล้วล่ะเรื่องเนาะ
<laughs> ก็เว้าเข้าข้างตัวเด้
เดี๋ยวเขาสิฟังตำราพ่อเขาว่าสันดานมันแบบเดี๋ยวมันก็แบบนั้นแหละสันดานของมัน
เออ เว้าอีกก็ทึกอีกไปแต่กับสันดานเปลี่ยนได้เด้อ
บางเทื่อเออ
อ่าฮะเปลี่ยนได้
คันจากเปลี่ยน
อือฮึ yeah you know มันห่างมาเก้าปีสิบปีแล้วบางทีมันก็สิคิดถึงความดีแด้แหละอือฮึ
บางเทื่อมันก็เหยหมดเด
yeah
้
อ่าใกล้สิฮอดมื้อตายแล้วมันก็ม่นมา <laughs> แล้วมันก็มาคานตายอยู่หน้าบ้านนะ
ก็
เออ
แต่เขาคนอื่น
แล้วก็ให้เฮาเมียนเออ ส่วนหลายมันก็มีซะนะมันเห็นหลายคนแล้วเฮ้ย
บางเทื่อมาเมียนกระดูก
มันเห็นหลายคนละ
อืม
เพราะว่าเราคนเฒ่าคนแก่ได้เพิ่นก็ไปมีเมืองเขมรแล้วกลับมาแล้วก็ยังเอาคืน
เออ yeah
ไอ้นั่นเนาะเขา
เฮาบ่ถ้าเอาคืนดอกหว่าให้แต่มันมาเป็นพ่ออัน
โอ้ยมัน
เด็กน้อย
อ้าวก็ลูก
ก็ยัง
ซื่อ
เขาก็บอกกันมามันเออนั่นเอาบอกให้ you can นั่นนั่นเจ้ากับพ่อกับบันคนละห้องกัน อันนั้นเขาก็ได้ free income ด้วยเดือนนี้นะเพิ่นบอก
อืม
ๆโอ้ยไปเอาของอยู่ใน shed น้อยๆนะออกแล้วก็เห็นเฮือนให้มันให้มันเห็นเฮือนมันอยู่นะฮั่นก็ได้แหละ
ว่าเออเออจะได้บอกมันหลังบ้านเถอะบ่เขาว่า
เออ yeah tell them to you หั่นแหละ
บ่บ้าแหละ
อืม
เนาะ
บัดเอาแฟนมาก็ว่ามึงล่ะกูจะหลับ มีท่า
You know what, that's that's another thing right there too you know
เออ
เอาหมู่มาก็อือ
เออเออบ้านเขามีแฟนใหม่เดี๋ยวเฮ้เมาบ่ได้เด้
อันนี้ตัดซะ อันนี้ เด็ดสโมเลต เนี่ยฮะ
บ้านเขาไปมีแฟนใหม่เดี๋ยวจะเอาเขามากันได้
มีแฟนใหม่ก็บ่ต้องเอามันมาตัว
เขาไปหาซื้อใหม่แล้วเนี่ย
เออก็ไปหาซื้อใหม่แล้วก็ให้แฟนเก่าอยู่บ้านเก่า
เออ
แฟนใหม่มันบ่มีเงินซื้อบ้านใหม่ให้เฮาอยู่เฮาก็บ่ต้องเอามัน
เอามันเออแม่นอยู่เดี๋ยวเลี้ยงอยู่บ่ได้เอา
เออ right
เออ
อ่าก็ไปลองมันก็ผู้ตอบผู้เดียวก็อยู่ได้ตัวจากคืนหนึ่งสองคืนก็ได้
ว่าแล้ว
เออ
ว่าเออ
เขาจะได้เฮือน
บ่ดีก็
เฮือนใหม่ เขาจะได้เฮือนใหม่แค่นั้นแหละ
เออไม่มันบ่คือคนเก่าดอก
เออ เท่าละ
พวกมันทั้งลูกมันออกมาเขาไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนนะ เอาย้ายไปที่มหาเทียนอยู่นี่บ่
อือฮึ
นะ
She got carried away.
เออเคเรียเวแล้วมันนี่นะ
อ่าฮะ
อืม ย่านี่มันเหงานอนจนเสื่อย
บ่นอนแล้ว
เสื่อย
บ่ต้องไปดอกเจ้าน่ะจะบ่ต้องไปเฮือนดอกไปไปบ้านไปเก็บผักบ้านแม่
เด้ ว่า
<coughs>
เราบอกให้ไปเก็บผัก
อย่าไปบ้านไปเลยไปเบิ่งพักไปเบิ่งสวนหลังบ้านเรา
เจ็บจังเด้อ
เจ้าว่าเจ้าเข้าเฮือนแล้วมันก็ออกยากค่อยคือกันเด้
เออเข้า
ค่อยก็
คันฮอดเฮือนแล้วก็ออกยากคือกัน
เหือน
คือกัน
เออเข้าเหือนแล้วเขาก็บอกเหมือนกัน
มันปัญหาเดียวนั่นแหละ
เออเข้าเข้าแล้วเขาก็บอกเหมือนกันอันนี้
แล้วก็ your your nephew คันล้านอีหลีหลอกกัน Lyft นี่ Lyft driver ก็ได้ drop off นะก็ได้
อูเบอร์
อือ Uber ก็ Lyft อ่ะฮะ
อันนี้เขาจะปล่อยให้มันแห้งทีมันจะปลุกได้อีก
เออ
ตายก็ตายซะ เขาไปปิดน้ำบ้านเขาบอกว่า